One, two, three, four. คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง ที่มันซ่านมันซึ้งอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำจะบอกว่ารักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอเธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ เพียงแค่คำคำนี้อยากเย็นเหลือเกินให้เธอได้รู้เมื่อลองคิดดู ก็อยู่เพียงแค่ใจ ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำจะบอกว่ารักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอเธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอแสนจะทนทรมานวอนให้ฝันช่วยบันดาลภายในใจ ให้ตัวฉันมีกำลังจะพูดไปเอ่ยความในจากใจนี้รักเพียงเธอมายาวนานพอจะบอกมันสั่นสะท้านทุกที โอ้คนดีใจดวงนี้มีแต่เธอ รักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอเธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ จะบอกว่ารักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอเธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ ได้แต่ถามใจ ว่าเมื่อไรจะกล้าบอกเธอ ครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมจะพามาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับเป็นคีย์ตรงตามต้นฉบับเลยนะครับผมเป็นกลุ่มของคอร์ด F คอร์ด G E minor A minor D minor นะครับก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับสำหรับจังหวะแรกก็เป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงฝึกตีคอร์ดประมาณนี้ครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นตัวนี้เป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดนะครับให้ฝึกนับแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงพร้อมกับเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยครับ ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับมันจะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับอ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับแล้วก็ตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือเป็นตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้ครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ในเพลงจะมีการดีดลงด้วยนะครับผมจะใช้ตัวหนังสือสีม่วงไว้นะครับผมมันก็จะเป็นการดีดลงลงลงนะครับผม ก็ดีดลงพา ก็สามารถดูได้ตามตัวหนังสือได้เลยนะครับผมเป็นการดีดลงหนึ่งครั้งนะครับคอร์ด C คอร์ด D minor นะครับอ่าก็หลักๆจะมีสามจังหวะเนาะครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงเต็มห้องตัวหนังสือสีน้ำเงินแล้วก็ดีดลงหนึ่งครั้งเป็นตัวหนังสือสีม่วงครับ สำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกครับก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับ สำหรับคอร์ด B แบตจับแบบนี้นะครับผมจับช่องแรกนะครับผมนิ้วชี้กดลงที่เส้นที่หนึ่งนะครับช่องแรกแล้วก็นิ้วกลางลงที่เส้นที่สี่ช่องสามนิ้วนางลงที่เส้นที่สามช่องสามแล้วก็นิ้วก้อยลงที่เส้นที่สองช่องสามครับ เป็น B แบตนะครับจับแบบนี้ได้นะครับผมหรือว่าจะทาบก็ได้นะครับผมถ้าไม่ทาบก็จับแบบนี้เน้นดีดลงที่สี่เส้นล่างก็พอนะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ